ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพร้อมกับการทำคลิป Top สิบ ลิปสติกตามสัญญานะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันมาสักพักหนึ่งนะคะ สิบ ลิปสติกนะคะ ซึ่งจะเป็นโทนแบบออกแนว gloss gloss ใสๆ อะไรอย่างงี้ สไตล์ลิลลี่นะ เออ จะดูเป็นปากแบบเกาๆ อะไรอย่างงี้นะ จะมีอันไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นลิปมัน อันนี้เป็นของลาแมนะคะ ก็คือเป็นลิปแบบคล้ายๆลิปกลอสนะ แต่ว่ามันหมดไปแล้วนะคะ เวลาจะใช้นี่ก็คือต้องควานแล้วนะ เพราะว่ามันหมดแล้ว ลิลลี่จะบอกว่าเป็นลิปที่แบบดีมากเวลาทาไปจะมีความแบบเย็นๆที่ปากนะคะ แล้วก็เวลาปากจะแย่แค่ไหน จะเป็นแบบขุยแค่ไหนอ่ะ ใช้อันนี้ไปแล้วมันสามารถสมานได้ แล้วก็ปากกลับมาดีดังเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือดีขนาดนั้นเลย ลิลลี่ชอบมากๆนะคะ แต่ข้อเสียก็คือราคาแพงมากนะ อันนี้ก็คือประมาณ สามพัน บาท ซึ่งลิลลี่ก็ไม่รู้ว่าลิลลี่จะกัดฟันตัดใจซื้อได้อีกเมื่อไหร่นะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะ ลิลลี่ก็คงจะซื้อกลับมาใช้อีกนะคะ เพราะว่าดีมากจริงๆ เหมือนเป็นการที่บำรุงปากแล้วก็กลบพวกริ้วรอยปากเล็กๆนะ ให้มันดูเนียน เหมือนแบบมีความเป็นไฮยาหรือมีความแบบเป็นฟิลเลอร์ เอาเป็นว่าลาแมอันนี้นะคะ คือดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่เคยใช้มานะคะ แล้วก็ไม่มีสีใดๆ สามารถทาเป็น base ก่อนการลงลิปสติกขั้นต่อไปนะคะ หรือว่าจะทาทับลิปสติกก็ไม่เป็นคราบค่ะต่อมาคือสิ่งนี้ค่ะ คือซื้อตามเจนนี่แบ็คพิงล้วนๆนะคะ เป็น Spicy Nude Balm นะคะ ก็คือจะมีความเป็นลิปมันที่มีสี แล้วก็มีความแบบเย็นๆ ยิบๆที่ปากเวลาใช้นิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นสีออกแนวแบบส้มๆแบบนี้นะคะ มีความชุ่มชื้นกับปากได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีความแบบเย็นๆ แบบยิบๆ แสบๆที่ปากนิดนึง เครื่องเทศอะมีความเป็นสมุนไพรอยู่ที่ปาก ให้สีปากสวยที่สำคัญก็คือเจนนี่แบ็คพิงใช้นะ สีนี้คือสี สองเจ็ดเก้า นะคะ คือสวยมาก เป็นสีส้มแบบนี้ Move on จาก Hera ไม่ได้เลยนะจ๊ะ มีอันนี้แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วย เป็น Spicy Nude Gloss นะคะ ซึ่งแตกต่างจาก Nude Balm นิดนึงตรงที่ Nude Balm เขาจะเป็นแบบรูปแบบแท่งใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบ Gloss สีที่ลิลลี่ใช้คือสี สี่สองสอง นะคะ ก็คือโดนสาวเจนนี่แบ็คพิงตกมาเหมือนกันนะ ก็คือจะมีความเป็นเย็นๆเหมือนกันที่ปากนะคะ แล้วก็สีจะมีความชมพูกว่าตัวสีที่ลิลลี่รีวิวไปเมื่อกี้แพ็กเกจของเขาก็คือสวยมากอะ มีความแบบดูดีหรูหราหมาเห่ามากนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น applicator แบบนี้นะ แล้วก็รองรับกับรูปปากได้อย่างพอดีนะคะ ถ้าถามว่าสีติดทนไหม ความมันเนี่ยมันจะออกไปอยู่แล้วแหละ เวลาเรากินนู่นกินนี่หรือว่าพูดมากๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าสีมันจะมีความติดทนกับปากอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยด้วยความเป็น gloss มันก็ต้องเติมบ่อยๆระหว่างวันอยู่แล้วนะคะ คือสีสวยมากก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อืม ก็คือให้ความแบบมันวาวกับปากนะแล้วก็มีความเย็นๆอยู่ที่ปากด้วยนะจ๊ะ เหมือนแบบไปกินเมนทอสมาแล้วเมนทอสติดปากอะไรประมาณนั้น อืม ก็คือของเฮรานะคะนี้ลิคิดว่าน่าจะต้องไป pre-order นะคะ แล้วก็ซื้อได้ที่ Multi Beauty เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันที่สายฝอกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นอันนี้ของ Charlotte Tilbury นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเคยติดอันดับมาหลายทีมากๆนะคะ ปีนี้ถ้าเกิดพูดถึงสีนูดก็ยังเป็นสีที่ลิหยิบขึ้นมาใช้อยู่ก็คือเป็นสี Bitch Perfect นั่นเองนะคะ ก็คือแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นสีทองๆแบบนี้นะ แล้วก็หมุนขึ้นมาก็จะเป็นลิปสติก ซึ่งลิปสติกอันนี้คือเป็นลิปสติกที่มันไม่แห้งกับปากนะคะ แล้วก็เป็นสีนูดที่สวยมากๆ แล้วทาเราไม่ป่วยนะคะ ก็เลยยังเป็นสีดีสีเดิมที่ลิลลี่ชอบนะคะ เนื้อมันดีมากอะคืออันนี้เป็นแท่งที่สองแล้วที่ลิลลี่มี คือสีเขาแบบสวยมาก แล้วก็มีความแบบไม่สายฝอไม่สายเกาเข้าได้กับทุกๆลุคเนี่ยสีคือสวยมาก ดูแบบมีความเป็นฝรั่งขึ้นมานิดนึง เออ มีความแบบ Mean Girl อะไรอย่างนี้ Mean เนี่ยแบบราศีมีน <laughs> เป็นลิปสีนูดที่ลิลลี่ชอบมากๆ แล้วก็ติดกับปากได้ค่อนข้างดีนะคะ เมื่อผ่านไปแล้วยังมีความเป็น stain เป็นสีนูดแบบนี้ติดอยู่ที่ปากอยู่นะคะ แล้วก็ให้ความเงาขึ้นมากับปากนิดนึงนะ ไม่ได้เป็นลิป matte ซะทีเดียวนะคะ เหมือนเป็น creamy มากกว่า แล้วก็กลิ่นก็คือดี เป็นกลิ่นที่แบบดูหรูหรา luxu นะคะ แล้วปัจจุบันก็คือมีขายที่ประเทศไทยแล้วก็สามารถไปลองสีต่างๆได้นะ แพ็กเกจคือดูดีหยิบขึ้นมาคือปังคุณแม่ดูออเคสตรามาก เหมือนไปเล่นโอเปร่าที่ไหนนะ เออ ฉันชอบสิ่งนี้มาก อ่ะ พูดถึงลิปสติกก็พูดถึงลิปสติกให้หมดเลย เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะน่าจะเป็นลิปกลอสเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นของ Bobbi Brown นะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นสี Angel ปกติอะลิลลี่จะชอบรุ่น Lip Crush Color อยู่แล้วตั้งแต่เขาออกมาลิลลี่ก็คือใช้ตลอดนะคะ ตั้งแต่ไปอเมริกาหรือไปไหนคือลิลลี่ก็หยิบอันนี้ไปด้วยตลอดนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าอยากให้มันแบบมีความสดใสสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยหยิบสีนี้มาเป็นสี Angel นะ แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างใช้บ่อย อันนี้น่าจะเป็นแท่งที่สองแล้วนะคะ คือเป็นสีที่พกติดกระเป๋าตลอดนะ ก็คือเป็นสี Angel ที่แปลว่านางฟ้า คือ Crush Color เนื้อของเขาจะมีความแห้งกว่าตัว Charlotte Tilbury ที่ลิลลี่พูดถึงไปนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเหมือน stain lip เหมือนแบบต่อให้เราบดขยี้ปากแบบมีแบบอะไรมาโดนปากเราแค่ไหนอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีสีอยู่ เฮ้ย แล้วมันเป็นเรื่องจริง แต่ในแง่ของความชุ่มชื้นนะ บางทีทาแล้วก็แอบปากแห้งบ้างนิดหน่อยนะคะ เราต้องบำรุงริมฝีปากดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าลิลลี่เป็นคนที่ปากลอกปากแห้งนะ แต่ว่าจริงๆอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเป็นขุยหรือเป็นคราบมากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราทาลิปมันหรืออะไรมาก่อนนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสีของเขาก็คือเป็นสีแบบ นางฟ้าจริง มีความแบบชมพูชมพูส้มส้มละมุนละมุนที่แบบ มีความเกาอะทำให้หน้าดูแบบสว่าง เข้าได้กับหลายๆลุคนะคะ แล้วก็เนี่ยด้วยความที่มันเนื้อของเขาอะมันดีมากก็คือสามารถ blend ให้แบบมีสี stain ติด แล้วก็ขอบฟุ้งได้ดีนะคะ ก็คือสามารถถือไปเติมเล่นๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปแบบคิดอะไรโฟกัสกับการทาลิปอะคือทาออกมายังไงมันก็สวยดูดิ ขนาดการ swatch เนี่ยมันยังดูฟุ้งดูละมุนแบบนี้เลย พอทากับปากก็เลยสวยเหมือนกัน จะเติมกี่ทีก็ไม่เป็นคราบชอบมากเนี่ย สี Angel นะคะ นางฟ้า ใครอยากสวยลุคนางฟ้าก็คือแนะนำ Bobbi Brown Lip Crush Color คุ้มมากนะคะ แล้วแท่งหนึ่งก็คือใช้ได้นานมากๆด้วยนะคะ นะคะ <laughs> นะคะ ไม่ใช่นะคะ ขยับมาอยู่ในที่ Bobbi Brown เหมือนเดิม แต่ว่าเป็น Bobbi Brown แบบ Lip Crush Oil Infused Gloss บ้าง ลิลลี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ gloss มากนะคะ คือปีนี้ใช้ลิป gloss เยอะมากๆนะ แล้วก็ top สิบ ที่เลือกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น gloss ทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นสีแบบเบาๆนะ สี Hot Streak ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นสีแบบแดงๆแบบนี้นะ เออ ก็คือจะเป็นแดงที่ใช้ได้บ่อย แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นกับปากได้ดีมากๆนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวัน วันไหนไม่แต่งหน้าก็คือไม่ ก็คือใช้อันนี้ก็ดูไม่ตลกนึกออกไหม แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย ก็คือเป็นเหมือน two in one แล้วจบเลย อันนี้คือจะมีความเป็นสีแดงๆ แล้วสีชัด เนี่ย ทาแล้วแบบ ก็รู้ว่าเป็นการทาลิปออกมา ไม่ได้เป็น gloss แบบที่เอาไว้ top อย่างเดียว แต่ว่าสามารถจบในแท่งเดียวได้ คือเนื้อของเขาอะดีมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ บางวันที่ลิลลี่อะตื่นมาแล้วปากมันไม่เป็นใจ มันเป็นขุย มันเป็นอะไรไม่รู้ ลิลลี่ก็จะใช้ Bobbi Brown ไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาสามารถสมานให้ปากอะมันดูแบบกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวได้ <laughs> นึกออกไหมเนี่ยดูดิ ก็คือดูเป็นแบบสายปากจูบุจีบีน่ารัก innocent นะคะ ก็คือเกิดมาไม่เคยกินราเมงมาก่อนเลย เพราะว่าปากเล็กมากนะ พลังงานในการขยับปากเนี่ยมีน้อย <laughs> ดูสวยดูเป็นงานลูกคุณ งานแบบสุขภาพดีธรรมชาติ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นสีแดงนะ จริงๆ เขาก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ แต่ว่าลิลลี่ชอบสีนี้แล้วก็หยิบมาใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือสี Hot Streak ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า อืม แต่ว่าเป็นแบบนี้ มาถึงในแท่งที่ลิลลี่ชอบแบบ แทบจะว่าที่สุดในนี้ก็ว่าได้ เออ ก็คืออันนี้นะคะ คือเป็น combination พูดไปพร้อมกัน สอง อันเลยละกัน ก็คือเป็นของ Dior Maximizer แล้วก็ของ Glasting นะคะ Water Tint เบอร์ ศูนย์ห้า สี Rose Splash ซึ่ง Romand กับ Dior เนี่ยเป็นคู่หูคู่ซี้ที่ลิลลี่ใช้บ่อยมากๆ โดยเรามาพูดถึง Romand กันก่อนจริงๆ ลิลลี่มีคลิปรีวิวทุกสีเลยนะคะ เมื่อกลางปีเดี๋ยวลิลลี่จะแปะรูปไปให้ดูนะ เออ สามารถไปดูรีวิวสีอื่นๆกันได้นะ แต่ว่าสีที่ลิลลี่หยิบมาใช้บ่อยที่สุดก็คือเบอร์ ศูนย์ห้า นะ ซึ่งมันก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ เป็นลิลลี่เป็นแฟน tint ของ Romand อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือจะหมดแล้วแหละ สีมันเลยจางแบบนี้ อันนี้คือจะมีความชุ่มชื้นอยู่ใน tint นะ แล้วก็จะใช้ top ด้วย Dior Maximizer ซึ่งอันนี้พี่น้อยหนึ่งอ่ะเขาแซวลิลลี่ให้ไปซื้ออันใหม่ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยคือเศษปากผุยผงอะไรร่วงลงไปข้างในจนคนเขาคิดว่าเป็น glitter ถ้ามีคนคนไหน เอฟ ตี คนไหนไปซื้อตามลิลลี่ก็คงมึนมาก เพราะว่าทำไมของพี่ลิลลี่มี glitter แต่ทำไมของหนูไม่มีคือไม่ใช่ glitter ค่ะอันนั้นหนังปากพี่ <laughs> คือลิลลี่ใช้จนมันหมดแหละเพราะลิลลี่เป็นคนเขียมเขียมประหยัดประหยัดกว่าจะซื้ออันใหม่ได้ก็คือต้องระดมทุนประมาณหนึ่งนะก็เลยไปซื้ออันใหม่เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะคะ เป็นสีที่ลิลลี่ชอบ อันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ก็จะเป็นออกแนวส้มๆแบบนี้นะ ซึ่งทาเดี่ยวๆก็สวยนะคะ แต่ว่าลิลลี่ชอบทาคู่กับลิปอันอื่นมากกว่า ก็จะมีความเป็นส้มๆแบบนี้นะ สามารถทาคู่กับตัวโรแมนได้อย่างดีนะ ซึ่งโรแมนนี้ก็ไม่รู้ว่าสีมันจะเหลือสำหรับการทาให้ดูหรือเปล่านะ แต่ว่าพอได้อยู่ อืม ถ้าเกิดใครอยากเห็นรีวิวตอนที่เขายังมีสีอยู่ก็สามารถไปดูคลิปลิลลี่ได้แล้วกันตั้งใจทำมากไม่มีใครจ้างด้วย <laughs> งานจ้างก็ตั้งใจนะคะ ก็จ้างได้ <laughs> แล้วก็ทานี้ทับ อันนี้คือจะเป็นสีส้มๆนะ ถ้าเกิดสมมติไม่ใช้อะไรรองพื้นเนี่ย ก็จะเป็นสีส้มแบบนูดๆเลย ก็จะดูป่วยหน่อยลิลลี่จะไม่ค่อยใช้เดี่ยวๆเท่าไหร่ แต่ว่าบางครั้งก็ใช้ก่อนนอนไปเลยได้นะ รู้สึกว่าเออมีความคล้ายๆลาแมในราคาที่ถูกกว่า เพราะว่าเย็นๆกับปากเหมือนกัน แต่ว่าในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นคือไม่ได้ล้ำลึกเท่าลาแม ทาแล้วรู้สึกว่าปากแบบมีการเล่นเงาเล่นแสง ดูเป็นปากแบบชุ่มชื้น ปากแบบไปกินน้ำมันหมูมา แล้วก็ มีความเงาแบบนี้ เออ แล้วก็มีความเย็นๆยิบๆ คือลิลลี่น่าจะชอบอะไรยิบๆเย็นๆแหละในปีนี้ เพราะว่าตั้งแต่การรีวิวสกินแคร์แล้วยันมาถึงการรีวิวลิป ลิลลี่ก็ชอบอะไรที่มันมีความเย็นๆยิบๆกับปาก เออ รู้สึกว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันมีความเกิดอะไรขึ้นนะบอกว่ามันไม่ใช่ทาแล้วมันจบ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปาก มีความแบบเย็นแล้วทำให้ปากมันดู plump ออกมาเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ แต่ว่าไม่ต้องฉีดประหยัดเงินไม่ต้องเจ็บตัวอะไรประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยเห็นป่ะพอทาไปแล้วแบบปากมันก็ดูแบบเจ๋อขึ้นจริงๆ มันดูมีความแบบ maximizer เออ ซึ่งตอนนี้คือไม่รู้ลิลลี่จะเกร็งทำไมโชว์ คือลิลลี่เกร็งเท้าอย่างเงี้ย เกร็งแบบตลอดกาล เกร็งตลอดการพูดคือลิลลี่อะตื่นเต้นมากเพราะว่ากลัวแสงหมดแล้วลิลลี่ก็เกร็งเท้าตลอดการพูด ทีนี้นะคะเรามาดูสองแท่งสุดท้ายในหมวดของความเป็น matte ความเป็นแบบกำมะหยี่กันบ้างนะ หลังจากที่พูดแบบ gloss กันมาหมดแล้วนะคะ ก็คือเป็นสองตัวนี้เลยก็คือเป็น NARS นะคะกับ Dior ซึ่งตัว Dior เนี่ยคือโดนพี่จีซูตกมานะคะ เพราะว่าเห็นเขาทาแล้วมันสวยมากๆนะ อันนี้ลิลลี่น่าจะได้มาจาก Sephora นะคะ เขาส่งมาให้พอดีก็เลยเป็นบุญปากได้ทานะนะคะเป็น Dior Rouge นะคะเบอร์ เก้าเก้าเก้า นะ ก็คือเป็นสีที่แบบออกแนวแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นแดงที่ทาแล้วหน้าขาวหน้ากระจ่างใสมาก เป็นแดงที่ blend แล้วออกมาสวยมากๆนะคะ ก็เลยเป็นสีที่ลิลลี่ชอบมากๆ ก็คือทาได้ในชีวิตประจำวันแล้วเนื้อของเขาก็คือนุ่มมากๆ แต่ว่าจะไม่มีความชุ่มชื้นอยู่เลย คือทาไปแล้วว่าบางทีทำให้ปากเป็นขุยนิดนึง ก็อาจจะต้องมีการรื้อลิปมาทาใหม่ แต่ที่มันอยู่ใน favorite เพราะว่าสีมันสวย แล้วก็ชอบเนื้อเวลาแบบเขา blend ออกมา แล้วก็กลิ่นก็ดี คือก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ลิลลี่ชอบอยู่ แล้วก็เป็นแดงที่เป็นแดงที่ลูกคุณอะแล้วต่อให้ทาเต็มปากก็เป็นแดงที่ดูไม่ age เกินไปอะเป็นแดงที่วัยรุ่นเขาทากัน ลูกคุณ Dior เนี่ยต่อให้ลิลลี่เติมอะ ให้มันเต็มปากมากยิ่งขึ้นอะ ก็ดูมีความสวย ดูมีความแบบโดดเด้ง มันจะเป็นแดงที่ไม่ได้เป็นสายฝอขนาดนั้น แต่ว่าจะมีแดงที่แบบมีความเป็นสายเกาที่ลิลลี่ชอบ เพราะว่าลิลลี่ชอบอะไรที่มันดูเป็นสายเกาใช่ไหม แล้วพอทาไปก็ดูเหมือนเป็นคนเกาหลีจริงๆเด้อ อาจจะหน้าไม่ให้แต่ว่าปากใช่แน่นอน อืม ก็เลยเป็นสีที่ลิลลี่ชอบแล้วกัน ทีนี้นะคะ อีกอันนึงจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกันมาก จะเป็นอะไรที่สามารถ blend สวยได้เหมือน Dior นะ แต่ว่าเนื้อของเขาจะมีความแบบแห้งมากกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่า เออ แต่ว่าลิลลี่รู้สึกว่าสิ่งนี้จะไม่เป็นคราบเท่า Dior เวลาใช้นะ เออ ก็คือเป็นของ NARS นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสี Knock Out ซึ่งเป็นสีที่แบบตกใจมาก เห็นแล้วแบบมันสว่างวาบมากๆนะคะ จะมีความคล้ายๆนิกกี้มินาชนิดนึง ซึ่งทาออกไปแล้วสวยมาก เดี๋ยวลิลลี่จะแนบรูปตอนที่ลิลลี่ทานะคะ เออ คือดูดิ สีแบบดูน่าตกใจ เป็นแบบชมพูแดง ชมพูอะไรไม่รู้ ชมพูแบบสะท้อนแสง แต่พอทาออกมาแล้วอะทำให้หน้าดูขาวมากทุกคน คือ แบบเป็นสีที่เข้ากับลิลลี่มากๆอะเหมือนเป็นสีที่ตามหากันมานาน คือสีเนี้ยเป็นสีที่ลิลลี่ไปลองตอนไปงานอีเวนต์ของ NARS นะคะ เพราะว่าเป็น limited edition ด้วย ซึ่งรุ่นนี้คือเขาว่าขายดีมากๆเลยที่เกาหลี แล้วก็คือหมดไปแล้วด้วย ลิลลี่ก็ไปลองใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยลิลลี่ก็รู้สึกว่า ลิลลี่ไม่ได้สีนี้เหมือนทางแบรนด์เขาให้สีอื่นมา ลิลลี่ก็เลยบอกว่าพี่งั้นเอาอันนี้กลับด้วย เพราะว่าลองเรารู้สึกว่ามันสวยแล้วมันเป็นสีที่เป็นตัวเรามาก ลิลลี่ชอบมากนะคะ ก็เลยสอยสีนี้มาจากเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะมีอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเป็น limited edition ด้วย แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของ NARS เนื้อดีมากๆ ถึงจะมีความแห้ง อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนปากแห้งขนาดนั้น แต่ว่าสีคือ blend ออกมาสวย แล้วก็ดูฟลุ้งฟุ้งแบบกำลังดีนะ สามารถใช้ได้ไล่ระดับหลายสีนะคะ ยิ่งทาพร้อมกันสามสีเนี่ย ยิ่งดู blend ฟุ้งเหมือนแบบมืออาชีพมาทาให้ ก็เลยเป็นอะไรที่ลิลลี่แนะนำมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบลิปแนวกำมะหยี่หรือว่าเป็นสายแบบฟุ้งๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะอุ้ยเล่นเอาแสงมืดอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นการรีวิว top สิบ ลิปสติกที่ลิลลี่ใช้แล้วชอบในปีนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ลิลลี่ลองลิปสีไหนหรือว่ามีสีไหนสวยๆแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ข้างใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย